ตอนที่แม่ครูภาวนาเนาะ ที่แม่ครูบอกว่ามันมีเวทนาทางกายมาก เนาะแต่เราเห็นอย่างหนึ่งเฮ้ย ไอ้กายเนี่ยปวดแต่ใจเอาด้วย กายปวดใจเอาด้วยแต่เราไม่เคยรู้รู้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวจิตตสังขารหรือเรียกว่าเวทนาทางใจเลย เราไปยุ่งกับกาย พยายามไม่ให้มันปวดพยายามดึงกลับลมพยายามต่างๆนานาเพราะเราไม่รู้จักสภาพของมัน จริงๆกายไม่ได้ทุกข์นะ แต่ใจทุกข์ แม่ครูเห็นอย่างเนี้ย ครั้งเดียว มันสะบั้นกาย เห็นว่าไม่เกี่ยวกับกายเลยอีกายเนี่ยไม่รู้อะไรเหมือนท่อนไม้เลยแต่ใจปรุงแต่ง มันอาศัยความอะไรอาศัยความสงบ อาศัยความเป็นปกติ อาศัยความตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียวอะอาศัยความตั้งมั่น เนาะ จนความตั้งมั่นที่มันทำลายความยึดมั่นถือมั่นในกายไปแล้วมันก็ยังมาส่องเหมือนไฟฉายส่องเรื่องกายในแต่ละส่วนละส่วนละส่วนเหมือนมันส่องให้ละเอียด ว่ามันยังสำคัญตนมั่นหมายว่าเป็นกายอีกไหม มันไม่มี มันขาดแล้วคือมันขาด มันจบแล้วคือมันจบ แล้วแม่ครูก็เคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อมันส่องกายเสร็จมันก็จะไปส่องที่นามธรรม คือส่องจิต แต่พระอาจารย์ท่านอธิบายไม่เหมือนกันเนาะ มันไปส่องจิตไอ้ตัวที่ส่องเนี่ยไอ้คือตัวรู้เนี่ยแหละ ไอ้รู้ที่มีกำลังเนี่ยแหละ ก็เหมือนกับแม่ครูบอกให้เราอยู่ในขณะปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันเพื่อจะสร้างขันกำลังของความสงบ เมื่อความสงบเกิดขึ้นมันจะเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงไหม ก็แค่นี้แหละ ฮะไม่ได้ให้ไปทำอะไรมันก็จะเห็นสภาพตามความเป็นจริงแต่ที่เราไม่เคยสงบเพราะอะไรเราดิ้น หาผิดหาถูกหาใช่หาไม่ใช่หาวิธีการถ้าเดินถ้านั่งถ้าดูลมถ้าจับความรู้สึกอะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมด คือเราไม่เคยอยู่กับมันจริงๆแต่เราจะเอาความหมายหรือความเข้าใจของเราไปใส่มัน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 จนเป็นลำดับขั้นตอนเป็นตรรกะเป็นวิธีการ ถูกไหม แต่ธรรมอะเมื่อไหร่ที่เจอปรมัตถธรรมผลของมันไม่ใช่วิธีการนะแต่มันจะเติบโตตามขั้นบันไดไปเอง ต่างกันนะถ้าเราบอกว่าเรามีวิธีการทำความรู้สึกก่อนและเราไม่ได้เห็นวิธีการนี้แล้วเราก็ปั้นไปเรื่อยๆเราก็จะหลงไปอีกทาง อย่างที่ทุกคนไม่เข้าใจตรงนี้ เพราะมันไม่มีสัมมาทิฏฐิ แต่พอมีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ที่กายมันก็จะเห็นจิต รู้กายเห็นจิตรู้กายเห็นจิต มันจะเห็นควบคู่กันไป แต่อยู่ในฐานกายไหม ก็แม่ครูบอกว่ารู้ลมไปด้วยมันก็เห็นความคิดนึกปรุงแต่งไปด้วย แต่พวกเราทำยังไง อันนี้แม่ครูก็เข้าใจเพราะแม่ครูเคยเป็นสามปีติดรู้ ตอนนั้นแม่ครูทิ้งฐานกายไปเลยตอนแรกๆนะ ที่ปฏิบัติผิดๆแล้ว ก็เขาก็สอนสอนกันมาเนาะรู้เกิดอะไรขึ้นก็ให้รู้สักแต่ว่ารู้รู้ ก็มันก็วิ่งเข้าไปรู้ความโกรธเกิดขึ้นก็รู้ง่วงเกิดขึ้นก็รู้อ่า ขี้เกียจเกิดขึ้นก็รู้กูก็ยังขี้เกียจอยู่ดีนะเออหิวเกิดขึ้นก็รู้ก็รู้รู้สักแต่ว่ารู้แต่พึดแต่พืออะ แต่เชื่อไหมยิ่งรู้ยิ่งติด แล้วเราไม่ได้เห็นผลกับใครนะเห็นผลกับตัวเราเองเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ มันเหมือนเรากับรู้ว่าเป็นตัวเดียวกันเลยอะ แสดงว่ามันไม่รู้ไง คือมันหลงมันหลงรู้ แต่ตอนนั้นใครเตือนก็ไม่ฟังจนทุกข์ปางตายถึงว่าโอ้มันไปตลอดเลยอะ รู้ถ้าไม่มีฐานรู้นั้นจะติดในอารมณ์ทันทีเพราะทำไมถึงติดในอารมณ์ทันทีเพราะแรงดึงดูด แรงดึงดูดของมิจฉาทิฏฐิหรืออุปทาน ที่มันชะล้างไปยังยัง พอรู้กับจิตเป็นตัวเดียวกันเลย พอวิ่งเข้าไปรู้ก็ติดเลยไงแรงดึงดูดรู้ก็ติดเลยไง แต่รู้ที่ครูบาอาจารย์ท่านว่ารู้บนฐาน ฐานในที่นี้คุณจะเป็นกรรมฐานสี่สิบกองหรือว่าอ่ะคุณอยู่กับชีวิตประจำวันโดยที่คุณไม่ได้มีฐานอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ใช้ทุกอิริยาบถนี่แหละเป็นฐาน ต้องเข้าใจเรื่องฐานดีๆนะ แต่ถ้าฐานที่เราตั้งโดขึ้นมาแล้วเราจะทำอันนี้อันเดียวอันอื่นกูไม่เอาอันอื่นกูไม่ถูกฐานแห่งความยึดมั่นถือมั่นเหมือนเรายึดยึดถือศีลน่ะ สัมมาทิฏฐิก็ไม่มีอันนี้ผิดลวดนะ จะทำยังไงก็จะผิดทางจะเป็นอัตตาตัวตนหมดเลย จะผิดทางหมด มันถึงฐานกลับมาที่ฐาน มันจะเหมือนกับว่า สติสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อมและเห็นนามธรรมด้วย แต่รู้อยู่นิ่งแล้วนะ รู้ไม่วิ่งแล้วนะ แม่ครูมาจับได้ตรงนี้ว่ารู้ไม่นิ่งแล้ว รู้ไม่วิ่งแล้วแต่รู้อยู่นิ่งแล้ว แต่รู้อยู่นิ่งเนี่ยเราไม่เหมือนกับว่าเราต้องบังคับให้มันอยู่เพราะมันอยู่เองโดยการที่ว่ามันมีบ้านที่ที่อาศัยแล้วคือฝึกมันจนมากแล้วอะ แล้วมันกลับมาตั้งมั่นอยู่เอง อ่าครูบาอาจารย์ท่านอาจจะเรียกว่ารู้ที่เด่นดวง มันเหมือนมีอะไรอยู่กลางหน้าอกอะ เออไอชีนุ่มจะเรียกว่าอบอุ่น มันเหมือนมีอะไรเหมือนมีที่พึ่งอะมีมีอะไรอยู่กลางหน้าอกพอเจออะไรปุ๊บมันจะวิ่งกลับเอง เจออะไรปุ๊บจะวิ่งกลับเอง ไม่แตกต่างไอแตกต่างกันนะแต่ก่อนที่เราปฏิบัติดูลมหรือฐานเราจะมุ่งแค่ความสงบถูกไหม แล้วเราจะปฏิเสธความคิดความนึกความรู้สึกแต่ด้วยสัมมาทิฏฐิเราปฏิเสธไหมไม่ปฏิเสธ แต่มันมา มันมาขายอะไรเราไม่ซื้อ มันมาเสนอเราไม่สนองมันมาเสนอมันเราไม่สนอง เราสนองหมดเราบ้านะ แต่ตอนนี้เราสนองหมดนะ มันชักจูงอะไรมันยัดเยียดอะไรให้เป็นเราก็เอากับมันด้วย เราก็บ้าไง จากวันหนึ่งไม่มีเรื่องเพราะกายปกติ มะเราไม่รู้กี่ร้อยเรื่องอะนะ เราไม่เคยอยู่บ้านเลย เราออกนอกบ้านตลอด บ้านก็คือปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้ตอนนี้นั่งอยู่ใจอยู่ไหน นะบางคนใจไปข้างนอกด้วยซ้ำถ้าเมื่อกี้แม่คุณไม่พูด ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปแล้ว สร้างภพเห็นไหม นั่นคือภพ นั่นคือไปกับมันยัง ไปกับมันแล้วไปกับมันแล้วนะแม้ขนาดที่เราตั้งใจฟังแต่ตอนนั้นเราลืมกายไหมลืมเราเข้าไปเป็นผู้คิด ใช่ไหม กระโดดเข้าไปเป็นผู้คิดและเราก็สำคัญว่าไอ้ที่คิดอยู่เข้าใจอยู่นั้นคือสตินั้นไม่ใช่สติ เพราะมันไม่ได้สติปักลงที่ฐาน มันไม่ใช่สติ แต่ถ้าเห็นว่ามันคิดนั่นคือสติแต่ถ้าคิดเห็นกับมันนั่นไม่ใช่สติ นั่นเป็นสังขารปรุงแต่ง ทำไมเราถึงจะเห็นจุดนี้ได้ ปัจจุบันขณะเราต้องแน่น และก็ทุกปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะเป็นเหตุแห่งการที่จะเข้าถึงพระสัทธรรม หรือสัจธรรมของกายจิตและใจ อาศัยปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะที่กายเนี้ย ทำอะไรอยู่ เกิดอะไรอยู่ กระทบยังไงหรือมีความรู้สึกยังไงไม่ใช่เรารู้สึกว่าร้อนนะไม่ใช่ รู้สึกที่ไม่มีภาษา เอาความเป็นจริงที่สัมผัสอะอย่างเงี้ยความเป็นจริงที่สัมผัสไม่ใช่เราถือขวดน้ำอะแต่มันคือแค่นี้ เมื่อเราสัมผัสแค่นี้เมื่อไหร่มันจะมีคือนี่แหละปกติ ตัวรู้แยกออกมาแล้ว สังเกตดีๆนี่ปกติตัวรู้แยกออกมาแล้วแต่รู้ที่เนี้ยเราไม่ได้ไปยืนรู้นะมันเกิดจากอะไร สัมผัสใช่ไหมแต่อีกอันนึงนะอารมณ์เกิดขึ้นวิ่งอารมณ์เกิดขึ้นวิ่ง เป็นไง ตัณหาไหม แต่อีกอันนึงน่ะมันแยกออกมาเอง นี่ต่างหากคือสมาธิ ตรงที่รู้เด่นดวง นี่คือความตั้งมั่นหรือเรียกว่าสมาธิ อันนี้คือความเป็นปกติ ของศีลหรือสติ ตามทันไหม เออนี่คือความเป็นปกติ